สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านกัลยาณมิตรทุกท่านเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ วันนี้มีความภาคภูมิใจมากเพราะว่าอยากจะมานำเสนอในรูปแบบของเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ใครอยากได้ความรักความสัมพันธ์ดีๆ คู่รักคู่แท้คู่บุญคู่บารมี นึกเอาไว้อธิษฐานจิตไว้นะคะ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปแบบแรนดอมค่ะ นึกไว้ได้เลย แล้วก็โอจะมาทำเป็นคลิปแรนดอมให้กับคุณที่ว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนประทานพรความรักความสัมพันธ์คู่แท้ผู้มีคู่บารมี ของคุณจะมาเมื่อไหร่อีกนานไหมไพ่เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 3-6 เดือนแม่นสุดนะคะ แต่โอจะสโคปให้เป็นหลักเดือนแล้วก็หลักปีให้กับคุณได้มีความหวัง แล้วก็จะบอกด้วยว่าคร่าวๆมาจากทิศทางใดนะคะอ่ะเรามาเช็คกันเลยจากไพ่ Angel Answer นะคะว่าทำคลิปนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ ชัวร์จริงๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่านไพ่ยิปซีหนึ่งใบค่ะ There is something better ดูสิโอ้โห มันถึงเวลาแล้วค่ะที่โอต้องทำเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกท่านทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังสักที เพราะว่าบางคนนะคะมีพลังงานของความรู้สึกที่ว่าเสียดายเสียใจกับความรักที่เกิดขึ้นมาแล้วในครั้งก่อนค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรเลย คุณพร้อมหรือยังล่ะที่จะมีความรักครั้งใหม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ ขออภัยค่ะ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ ดูสิคุณ ยินดีล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับคนที่คลิกแรนดอมเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังยังไม่จบคลิปนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะว่าพลังงานความรักณปัจจุบันนี้ตัวตนของคุณเป็นกันอย่างไรบ้างนะคะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เลย เดี๋ยวโอจะเปิดให้อีกทีนึงว่าคุณจะได้เจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีของคุณเมื่อไหร่นะคะใครที่สนใจครีมหน้าใส ครีมเซรั่มกันแดดนะคะ หน้าใส เซตกู้ผิวหมองคล้ำใช้แล้วเห็นผลใน1เซตเนี่ย ก็ทัก LINE แอดมาได้เลยนะคะ มีคอลลาเจนผิวสวยผิวใสสว่างกระจ่างใสเหมือนเปิดไฟด้วยนะ อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบนะคะ เดี๋ยวหาว่าโอโฆษณาของเกินจริงนะคะ เรามาดูพลังงานณปัจจุบัน บางท่านเนี่ย ต้องบอกว่า ช่วงนี้เข้าวัดทำบุญฟังธรรมนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ภาวนาบ่อย หรือไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าวัดเข้าโบสถ์เข้ามัสยิดมาก็ดีนะคะ ชาวกองนี้รู้สึกจะมีความขุ่นเคืองหมุนมุ่นหมองใจ ตีกันเองในหัวหรือมีคนเข้ามาให้คุณเลือกแล้วคุณเลือกไม่ได้นะคะ แล้วโอก็จะบอกว่ามีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมาก อาจจะทั้งที่คุณรู้ก็ดี หรือคุณไม่รับรู้ก็ดี หรืออาจจะเป็นคนที่ อยู่ข้างหลังคุณก็ดี แต่คุณเหมือนกับมืดเหมือนเพิ่งมีพลังงานการเริ่มต้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ที่เข้ามาให้คุณได้เลือก ให้คุณได้เข้ามาลองคุย ลองคบ บางท่านอาจจะมามาหายหายไปไปเป็นเป็นอยู่ๆ บางท่านเข้ามาหยอดคำหวานคำรักเป็นอย่างดีอายุและอานามไล่เลี่ยกับคุณหรือมากกว่าคุณไม่เท่าไหร่ หรืออาจจะเป็น คนที่อายุไม่เกิน 10 ปีที่ห่างกับคุณก็เป็นได้ อาจจะมีเด็กที่เขาค่อนข้างใช้เงินเก่ง ใช้เงินดูแลตัวเองได้ค่อนข้างที่จะดี ทำไมคุณดูเป็นพลังงานการดึงดูดความรักเยอะแยะขนาดนี้คะ แล้วมันเหมือนกับมีคนเข้ามาช่วงชิง ตบตีแย่งชิงคุณอะไรแบบนี้เพื่อที่จะ ดำเนินการที่จะคุยกันต่อไปกับคุณ แล้วคุณก็มาประมาณว่าเหมือนปวดหัวอยู่ในจุดที่แบบ โอเค ฉันเลือกใครดี ฉันอยู่ในจุดที่ฉันดีแล้ว ทุกคนเข้ามา แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเลือกใคร อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครแต่งงานแล้วคุณก็จะมีปัญหาในเรื่องของจุกจิกกวนใจ การ ที่แฟนของคุณอาจจะแบบ ต้องไปทำงานต่างจังหวัด ต้องไปทำงานต่างประเทศ ต้องเดินทางไปกับนาย ต้อง ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ บางท่านบางคนก็เหมือนกับ อยู่แบบโสดๆ แต่ว่าไม่ได้มีใครคุยหรอก แต่ก็มีความคิดบางทีก็รู้สึกว่าโสดก็ดี หรือบางทีก็รู้สึกว่า จริงๆ ฉันก็อยากมีคู่นะ จริงๆ ฉันก็อยากมีคนคุย อยากมีคนปรึกษา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ปัจจุบันนี้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง หรือใครเคยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คู่แท้คู่บุญคู่บารมีก็ว่ากันไป น่าจะเป็น FC กับช่องโอมานานะคะเนี่ย คือ <laughs> ไพ่ขึ้นทุกธาตุเลยอะ ธาตุไม้ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไม้นี่คือธาตุไฟอะนะคะ คือดูแบบเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะแบบดีมากๆ เรามาดูกันซิว่าแบบ คุณจะได้เจอคู่แท้ คู่บุญ คู่บารมีของคุณเมื่อไหร่นะคะ สาธุ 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 เป็นสโคปคร่าวๆให้นะคะ ชาวคนที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังคลิปแรนดอมนี้ เจอคู่แท้ คู่บุญ คู่บารมีเมื่อไหร่ ว้าย บางท่านเจอแล้ว คือต้องบอกแบบนี้ค่ะ บางท่านเนี่ยต้องผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ต้องเสียใจมาก่อนที่จะเจอ อ้าว คุณก็จะต้องบอกว่า อ้าวหมอ คุณโอ ทำไมคุณโอพูดแบบนี้ล่ะ อ้าว หน้าไพ่พูดแบบนี้นะคะ คุณต้องเจอความเจ็บปวดเสียใจมาก่อน ก่อนที่คุณจะมาเจอคู่แท้ คู่บุญ คู่บารมีของคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้คุณเกิดการเรียนรู้ เกิดการตื่นรู้ค่ะ หรือแม้กระทั่งอีก 3 เดือนหลังจากนี้ แต่โอว่าพลังงานคุณดีอะโอว่าน่าจะ 3 วัน ถ้าคุณออกไปเดินทางท่องเที่ยว แล้วคุณโฟกัสที่คุณอยากจะมีแฟนจริงๆอะ เอาสิ คุณลงแอปเลย โหลดแอปเลย เดี๋ยวก็มีคนทักมาหาคุณเลยอย่างเงี้ย เข้ามารวดเร็วด้วย Knight of Wands เนี่ย บางท่านจะเข้ามาแบบมี passion กับคุณมากๆ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เลี่ยงพลังงานไม่ได้ที่คุณจะแบบ คือถ้าตอนนี้คุณ manifest อยู่ หรือคุณทำตัวเองตามกฎแรงดึงดูดอยู่ กฎของจักรวาลอยู่ หรือการขอพรเนี่ย คุณจะได้เจอเลย คู่รักคู่แท้คู่บุญคู่บารมีอ่ะ 3 วันเร็วสุด ช้าสุดอ่ะ โอว่าไม่ถึง 3 ปีหรอก 3 เดือนก็เจอแล้ว ถ้าคุณท่องเที่ยว ถ้าคุณมีเพื่อน เพื่อนของเพื่อน หรือจะเจอกันที่ไหนก็แล้ว แต่คุณจะถูกดึงดูดมาระยะเวลาประมาณนี้ คู่แท้คู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ จะคำถามแรกก่อน จะลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร อันนี้เจอกันประมาณ ถ้าคุณอยากจะเจอคุณเจอได้เลยนะ หรือถ้าคุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 3 วันถึง 3 เดือนคุณได้เจอเลยนะ พิมพ์ขอบคุณนะคะ น้อมรับนะ อ่ะ ก็มาเลยนะคะ ลักษณะนิสัยนะคะ เป็นคนที่น่ารัก น่าเอ็นดู รักเพื่อนพ้อง รักครอบครัว ใจบุญสุนทาน พาคุณเข้าวัด ฟังธรรม ให้ทาน รักครอบครัวจริงๆ สายเปย์ดูแลครอบครัวได้ อาจจะให้ครอบครัวเดือนละหมื่น ปีละแสนอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือเดือนละพันอะไรแบบนี้นะ ได้เลยนะ เป็นคนชอบทำบุญทำทาน อยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่มันมั่นคงมากๆ ก็จะชอบช่วยเหลือลูกน้อง ช่วยเหลือบริวาร คุณนี่มีเกณฑ์จะคบหรือคุยกับคนที่แบบ เป็นคนที่ ถ้าไม่ใช่คนในเครื่องแบบ ก็เป็นคนที่แบบอบอุ่นมากๆ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มาฟัง คุณจะเจอผู้หญิงที่เขาเข้าใจ อบอุ่น ใจดีใจเย็นเหมาะแก่การเป็นแม่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาเจอ คุณก็จะเจอคนที่อยู่ในเครื่องแบบ หรือคนที่เขาแบบ เป็นลูกคนมีตังค์อะนะคะ เป็นลูกคนมีตังค์ เป็นลูกคนแบบดูดี ใช้จ่ายดีนะคะ หรือคุณเนี่ย ตอนนี้เจอแล้วกำลังเลือกเฟ้นอยู่ก็เป็นได้นะ ลักษณะนิสัยเขาเป็นผู้นำใจร้อน เวลาที่ เขาใจร้อนเราจะต้องฉุดเขาลงหรือเงียบนะคะ เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของการที่จะทำให้เขาแบบ ใจเย็นลง มีภาวะเป็นผู้นำเราถ้าเขาเป็นผู้นำเนี่ย แล้วคุณเป็นผู้ชายมาเจอเนี่ย คุณก็ฟังเขาก่อนก็ได้ เพราะว่า เขาเนี่ย ดูเป็นอะไรที่ มีเหตุผล เป็นที่รักของ หมู่มวลสรรพสัตว์ ทั้งกัลยาณมิตรรอบตัวและหมู่เทพเทวดา คือคุณถ้าชอบทำบุญแล้วคุณดูสิเขามีคนได้รับบุญจาก คนรักของคุณคู่แท้ของคุณในครั้งนี้ด้วยนะคะ คู่ของคุณเนี่ย มีเกณฑ์ว่าจะได้ซื้อบ้านซื้อรถ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวดี แล้วก็ชอบทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ชอบใจบุญสุนทานเป็นผู้ใหญ่ ราศีเมษก็มา ราศีเมถุนก็มา ราศีพิจิกก็มี แล้วเป็นคนที่เหมือนรวยทรัพย์สมบัติ เช่น ซื้อบ้านอสังหา เป็นนายหน้า ขายที่ขายที่ดิน หรือเป็นคนที่ ชอบ ขายของก็เป็นได้ เป็นนักธุรกิจ คุณเจอเขา คุณจะรู้สึกว่าคุณคบไปอ่ะ คุยกันไป คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย คุณโชคดีจังเลยที่มีคนนี้อย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะเป็นยังไงกันอีก ดูให้ละเอียด เขาชอบเดินทาง ชอบไปเที่ยวนะคะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็จริง หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่แบบ 2-6 ปีแล้วก็เป็นได้ เป็นคนในเครื่องแบบมากๆ เป็นคนรับราชการรัฐวิสาหกิจ หรือว่าจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า เป็นคนที่ อาจจะทำงาน2งานก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบท่องโลกโซเชียลออนไลน์แวบๆ แต่ไม่ได้ให้ค่ากับโลกโซเชียลออนไลน์สักเท่าไหร่ แต่คือออกแนวแบบเหมือนกับว่า ชอบเล่นโซเชียลอะ แต่ว่าก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นอะ เขาเรียกว่ายังไงอะ เป็นคนที่แบบ คิดอะไรทำเลย คิดอะไรทำจริง คิดอะไรทำแล้ว ถ้าคิดเลยทำเลยอย่างเงี้ย เป็นคนที่ชอบแบบ ถ้าอยู่ต่างที่เขาจะหมั่นไปหา ถ้าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเขาจะต้องหาเวลามาเจอ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วจะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้ แล้วก็ชวนกันไปทำบุญ ชวนกันเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างเงี้ยได้ ถ้าเกิดว่าคุณมี ถ้าคู่ของคุณทำธุรกิจ ธุรกิจของเขาเนี่ยจะตั้งมาประมาณ 6 ปีละ ธุรกิจเขาจะค่อนข้างไปได้เรื่อยๆ จะสร้าง partner ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วย เรามาดูกันซิว่าคุณกับเขาจะพบเจอกันได้อย่างไรสำหรับคนที่ยังไม่เจอกัน แต่โอมองว่าพลังงานณปัจจุบันเนี่ยที่คนเข้ามาฟังเนี่ยคุณเจอแหละ นะคะ คุณจะเจอกันได้อย่างไร มีคนแนะนำให้รู้จักค่ะ อาจจะเป็นกัลยาณมิตรแนะนำให้รู้จัก หรืออาจจะเป็นแบบ คุณนึกออกไหม เช่นแบบเราโสดแล้วเราไปกับเพื่อนกับแฟนอย่างเงี้ย แล้วเราเป็นบุคคลที่3อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนกับเพื่อนของแฟนนำเพื่อนของเพื่อนเขามาให้เราแนะนำให้เราได้เจออย่างเงี้ยนะคะ อารมณ์แบบประมาณนั้น เจอกันได้ยังไง ทางออนไลน์ก็ได้ 1 2 โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ 3 ทาง งานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆนะคะ อาจจะได้เจอหัวหน้างานแนะนำให้รู้จัก หรืออาจจะได้ออกไปดีลงาน ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วคุณจะได้เจอก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นทางไกลต่างประเทศต่างจังหวัดต่างชาติอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ เขาจะเข้ามาแบบ มาพูดดี มาใส่ใจดูแลเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันและกันก่อน เรียนรู้กันไปได้สัก6เดือน คุณจะรู้สึกว่าถ้าเขาจริงจังจริงใจ เขาจะวางแผนมั่นคงชัดเจนกับคุณ บางครั้งเนี่ย มันเป็นพลังงานของการแบบ ต้องรอ ต้องหา แล้วเดี๋ยวจะเจอ คุณดูไพ่สิ ยังไงคุณเจอแน่ๆ คู่รัก คู่มิตร คู่บุญ คู่บารมีนะคะ แต่ว่ามันจะเจอจากการ 1 เดินทาง 2 เพื่อนแนะนำให้รู้จัก 3 ลงโซเชียลเน็ตเวิร์ก 4 หัวหน้างานที่เพิ่งย้ายมา หรือเพิ่งได้รับตำแหน่งหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ มันดูเป็นเกี่ยวข้องกับงาน แล้วก็เพื่อน แล้วก็กัลยาณมิตรที่จะแนะนำให้คุณน่ะ รู้จักนะคะ เรามาเพิ่มเติมกันว่าชาวกองนี้ คนที่เลือกเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ อยากเจอคู่บุญคู่บารมีคู่ส่งเสริมกันเร็วๆ อุทิศบุญกุศล กรวดน้ำลงดิน เทน้ำลงดินค่ะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูซิว่าไพ่พันตาออราเคิลจะเป็นอย่างไร สาธุ สาธุ จงเปิดทิศเปิดทาง เปิด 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 เปิดค่ะ เจอจากการไปเที่ยวก็ได้นะ มีคนแอบชอบคุณอยู่อะ โจรกรรมมาเนี่ย มีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะ เจอจากการไปเที่ยวได้ค่ะ แต่ใครที่เคยเลิกลากับแฟนไปแล้วเนี่ย คุณจะทำใจได้แล้วมองหาคนใหม่ได้นะคะ ใครที่ยังอยู่กับความรักเก่าๆ คนรักเก่าๆ ยังไม่ออกไปท่องโลกสักทีอ่ะ น่าจะยังไม่เจอหรอก คุณต้องลองเปิดใจออกไปผจญภัย แล้วก็ลองที่จะค้นหาดูนะคะ แต่ถ้าอยู่เฉยๆไม่เจอ ไม่เจอแน่ๆนะคะ อ่ะ เรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงกันต่ออีก 5 ใบค่ะ กรวดน้ำลงดินแล้วเป็นยังไง โอ้โห คุณดู คำว่านิจนิรันดร์นี้ไม่ได้หมายถึงว่าตายจากกันนะ แต่หมายถึงอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าค่ะ คือช่วยกันเก็บออม มีคนเข้ามาให้เลือกมากหน้าหลายตาช่วยกันเก็บออม แล้วคือใครถ้าคุณเคยสูญเสียความรัก หรือคนรัก ไม่ว่าจะสูญเสียยังไงก็แล้วแต่คุณจะมีทักษะในการที่จะเรียนรู้ที่จะรัก แล้วเดินไปในที่ถูกทิศถูกทาง ใครเข้ามาหาคุณ คุณจะมีสติในการเลือกที่จะอยู่กับคนรักไปจนแก่จนเฒ่า คุณดูสิ คุณมีนะ คู่รักคู่แท้คู่บุญคู่บารมี ถ้าอยากเจอเร็วๆ <coughs> ขออภัยค่ะ กรวดน้ำลงดินคุณได้เจอแน่นอน อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรและแถม อยู่ด้วยกันเนี่ย สร้างทรัพย์สมบัติ สร้างอสังหาริมทรัพย์ด้วยกันร่วมด้วยช่วยกันได้ด้วยนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจช่อง Oracle Tarot ด้วยนะคะ วันนี้โอมา guideline ให้เท่านี้ บุญสัมพันธ์เจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ